วันนี้เราก็มาอยู่ที่ตึกใบหยกกันนะครับผมเป็นครั้งแรกของผมในรอบ สามสิบ ปีนะครับที่ขึ้นมาครับเคยได้ยินมาตั้งแต่ป หนึ่ง ครับวันนี้จะมาเที่ยววันแรกครับสุดยอดครับผม
รู้สึกยังไงบ้างกินข้าวเช้าหรือยัง
ยังไม่ได้กินเลยใบหยกครั้งแรกในชีวิต
ใบหยกครั้งแรกเลยเหรอ
อืม
หนูเคยมากินนะ
แล้วเป็นไง
มันไม่ได้อย่างที่เราคิดขนาดนั้นหรอก
จริงเหรอ
มันแค่แพงที่มันสูง
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่มันแพงพื้นที่
โอเคเดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์อาจารย์ตูนก่อนละกันครับเป็นไงบ้างครับมาใบหยก
ก็ก็ดี
เฮ้ย ตอบแค่นี้เองครับไปต่อดีกว่าครับเอออ่ะไหนวะพี่เอ เอาจบเลยพี่เอยังไม่รู้ว่าจริงๆแล้วงบเดือนนี้เบิกไม่ได้นะครับเดี๋ยวหัวหน้าต้องสำรองจ่ายออกไปก่อนนะครับแล้วเราก็ตัวใครตัวมันครับผม มาครับถึงแล้วครับ เออเนี่ย
กินเยอะไหมครับ
ไม่เมาครับ
จัดทางกิน
อ๋อไม่เยอะครับไม่เยอะ สำหรับเมนูที่เราจะมากินวันนี้ก็คือก๋วยเตี๋ยวเนื้อวากิวนะครับ ชิ้นใหญ่มากโอ้โหเหนียวด้วย เหนียววะ กลมกล่อม หวาน หวาน
เรา adapt ด้วยการเอาน้ำจิ้มซีฟู้ดใส่เข้าไป
ต่อไปนะฮะเรามาดูเป็ดกันเป็ดย่างครับ โอเคเลยนะฮะ อร่อย
นี่ ยกมือว่า อร่อย ไอติมอ่ะ
ไอติม รีวิวปะ
รสชาติเป็นไงพี่หนุ่ม
อย่างแรกที่อร่อย
อย่างแรกที่อร่อยไอติมไม่อร่อยอะไรโรนี้
อร่อยหอครับตาลอยแล้วอะแดกแดกเบียร์เนี่ยสิบเอ็ดโมง บ่ายนี้เจอกูแน่ กินแป๊บ ขึ้นไปข้างบนกันนะครับผมเพราะว่าอันเนี้ยมันจะเห็นวิวกรุงเทพไปสามร้อยหกสิบโดยมันจะมีการหมุนนะครับให้เราแบบรอบๆผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนี่มาครั้งแรกคือเราต้องขึ้นบันไดนะครับฮะ เอาเหรอเฮ้ย โอ้โหไอ้เหี้ยเจอเจอพระอินทร์มั้ยเนี่ย feel ท้องฟ้าจำลองครับ <laughs> ท้องฟ้าจำลองครับเชิญเชิญเชิญเฮ้ย เจอเอเลี่ยนด้วย ไอ้เหี้ยสุดเกิน ก็พวกโอลิมปิกก็มานี่หมดแล้วอะ เฮ้ยตรงไหนมันเริ่มหมุนตรงไหนอะ เฮ้ยเจอแล้วนี่นะครับเดี๋ยวพอเราก้าวบนเส้นนี้ไปเราจะได้หมุนนี่นะครับ ก้าวเสร็จปุ๊บอุ้ยหมุนแรงมากครับหมุนแรงมากครับ อุ้ย เฮ้ยโห นี่นะครับเราเจอชาวจีนนะครับแต่ว่าผมเรียนภาษาจีนมาครับผมภาษาจีนวันนี้เรียกได้ก็คือฟ่านปิงปิงลินจินฟ้าครับผมเหลียงเฉาเว่ย อันไหนวันนี้เขาบอกมันจะเห็นเขาเขาเขียวอ่ะ
น่าเห็นภูเขาด้วยนั่นแหละ
อ๋อเออนั่นนี่หว่า
เห็นภูเขาจริงด้วย
เออใช่เขาเขียวดูดิโหเอาโทรศัพท์ซูมเห็นเห็นขนาดนี้เลยอะ
กูมาดากัสการ์
โอ้โห ไอสัตว์กูเห็นมาดากัสการ์ไม่พอกูเจอฟูจิไปกูเม่อเลย รู้สึกดีครับสนุกครั้งแรกในชีวิตเลยครับจากการฟังที่คุณครูเล่าในชั้นเรียนประถมหนึ่งครับตอนนี้ก็ได้มาเห็นกับตาแล้วครับ ก็ขอบคุณตัวเองที่พาตัวเองมาถึงวันนี้วันที่ได้ขึ้นมาบนตึกใบหยกครับ เดี๋ยวเราจะไปดูวิวที่ชั้นเจ็ดสิบเจ็ดเป็นการปิดท้ายนะครับผมป้าไหนดูเจ็ดสิบเจ็ดครับ เฮ้ยโห บันได เฮ้ยเฮ้ยนี่นี่นี่มีเฮ้ยมีที่พูดปิดคลิปแล้วนี่ ป้าเดี๋ยวผมขึ้นบอลลูนเนี่ย อ้าวเหม่อเลยป้าบอกแย่งกูเฉย นี่ เนี่ยครับเราจะลงลิฟต์แก้วกันนะครับผมนี่ก็ครั้งแรกครับหลังจากที่ฟังคุณครูเล่าตอนประถมหนึ่งรอบที่สองครับว่าที่นี่มีลิฟต์แก้วเดี๋ยวเราดูวิวนะครับ
ไหนอะวิวอะ
ลงมาหลายชั้นแล้วเนี่ย
เนี่ย เฮ้ย เอ้ยเตนี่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 
วิวดีมากเลยเมื่อกี้
นี่ นี่ เย่
อย่างนั้นอยู่ไหนอ่ะ
อ่ะ ครับปิดรายการเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ